สอดสร้อยมาลา ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้มีความแข็งแรงใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วสัมพันธ์กัน การฝึกการทรงตัว ฝึกลำตัวให้มีความ ยืดหยุ่นนะคะ สอดสร้อยมาลาปฏิบัติค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิง
เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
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 ลอยกระทงกันแล้ว
ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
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 อ่าทุกคนตั้งวงไว้ค่ะท่านี้เรียกว่าท่าอะไรคะ
สร้อยมาลา
อ่าเก่งมากพูดดังๆค่ะ
สร้อยมาลา
สอดสร้อยมาลาไม่ใช่สอดไส้นะคะสอดสร้อยมาลาหนูพูดสิคะ
สอดสร้อยมาลา
สอดสร้อยมาลาเอา
ไปลูก
นิ้วนี้มือนี้จิ้มที่ไหนคะ
อ้อบอส จิ้มที่พุง
จิ้มที่สะดือเรา
บอส
มือตั้งวงอะไรเนี่ยตั้งวงอะไรที่จิ้มสะดือเนี่ย
ล่าง
ตั้งวงล่างต่อไปอันนี้ตั้งวงอะไรคะ
ตั้งวงบน
ตั้งวงบนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเดินไปดูซิใครทำผิดบ้างนะคะ อ่ะ ตั้งวงให้ถูกค่ะเริ่มเมื่อยแล้วเหรอคะหนุ่มกัญชัยจีบไปสวยๆจีบไปสวยๆนิ้วนิ้วติดกันตั้งวงต้องนิ้วติดกัน
ตั้ง
จีบนิ้วกลางลงไป นะคะ
ไหนไหน
อ่ะ อ้าวอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจอ่ะตั้งวงไว้
ตั้งวงไว้
ตั้งวงไว้อย่าขี้เกียจลูกอย่ามืองอคุณหญิงชุ่มมืองอแล้วค่ะ
อีก
คุณหญิงชุ่มมืองอแล้วค่ะ อ่ะหญิงชุ่มหญิงชุ่มจำชื่อไม่ได้เหรอคะลูก ยืดมือออกไปลูกหญิงชุ่มเออ
จีบ
อ่ะ โอเค อ่ะท่านี้เรียกว่าท่าอะไรคะลูก
สอดสร้อยมาลา
อ่ะพูดสิท่าอะไรคะ
สอดสร้อยมาลา
สอดสร้อยมาลาประโยชน์ของท่าสอดสร้อยมาลาคืออะไร ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้มีความสัมพันธ์กัน ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว การฝึกทรงตัวลำตัวนะคะให้มีการยืดหยุ่นที่สวยงามอ่ะทำตามคุณครูสิคะ ทำตามคุณครู มือข้างไหนลูก ชุ่มดูมือข้างไหนคะเออ อ่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิง
เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
วัน
ข้างไหนชุ่ม ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตั้งให้มันเป็นหุ่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยจำเลยมันตั้งอย่างนี้ลูกไม่จำอย่างนี้นี่อย่างนี้
นี่ แขน แขนต้องทำไม
เป็นฉากนี้ไม่ให้ไม่ให้เป็นอย่างนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ย
อย่างนี้ผิดแล้วเนี่ยตกแขนตกอย่างเนี้ย ใต้ศอกของเราเนี่ยต้องเปิดลงไปเห็นป่ะ เนี่ยอย่างนี้ใต้ศอกเนี่ยถ้าตกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผิด อย่างนี้ เอออ่านี่ไอไอ้น้ำหวานเก่งจะเยี่ยวแตกแล้วมั้งเนี่ย หวานมันต้องเก่งลูก นับดังๆ คนละข้างนะแสดงว่ามีคนทำผิดนะคะ น้ำหวาน
ต้องไปพร้อมกันข้างเดียวกัน
ข้างไหน ถ้ามันคนละข้างแสดงว่ามีคนทำผิด คุณชายท่อ สังเกตเขาดิ ต้องใช้การสังเกตนะตาต้องมองนะไม่ใช่ผิดก็ยังผิดอยู่อย่างนั้น
บอสบอสมือมานี่ ตบปากตบปาก
ถ้าใครฉลาดมีไหวพริบดีจะแก้ไขได้ทันแล้วก็มองเพื่อนด้วย ดูพี่เขา ถ้าได้ยินเสียงนี้คือการเตรียมความพร้อมต้องเก็บมือมาให้อยู่ที่เดิมนะคะ อ่ะคุณครูถามก่อนว่าการตบเข่านะคะได้ประโยชน์อย่างไร
เพื่อให้ มือมัดเล็บแข็งแรงค่ะ
อ่ะพูดดังๆค่ะเก่งมากค่ะพูดดังๆให้น้องฟังด้วยเพื่ออะไรคะ เพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไร เพื่ออะไรลูกหนูพูดดังๆเลยน้องจะได้ฟังด้วย
เมื่อกี้ถูกแล้ว อ่ะเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้กล้าม มือมัดเล็บแข็งแรงค่ะ
อ่าเพื่อให้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กแข็งแรง ฝึกหูไหม ฝึกในด้านการฟังไหม เด็กๆทุกคนฟังไหมจังหวะไม้เคาะที่คุณครูเคาะเนี่ยฟังไหม
สาม
ฟังแล้วคุณครูเคาะอย่างงี้ ตบกี่ครั้ง
หนึ่ง
หนึ่งครั้ง ถ้าคุณครูเคาะอย่างงี้ ตบกี่ครั้ง
สาม
สามครั้งแปลกใจไหมทำไมตบหนึ่งเคาะหนึ่งตบ ตบหนึ่งทำไมเคาะสองกับตบสามแปลกใจไหม ไม่แปลกใจไม่แปลกใจคุณครูก็แปลกใจแต่มันคือพื้นฐานการเต้นเสาการเรียนโขนนะคะมันจะจังหวะมันจะลงตัวพอดีเป๊ะถ้าเราฝึกอย่างนี้ อ่ะต่อไปฝึกอะไรอีก การใช้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมือมัดเล็กกับการทรงลำตัวของเรานี่ จะต้องทำไม สัมพันธ์กันไหมคะ สัมพันธ์กัน ประโยชน์ก็คือ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้มีความแข็งแรง ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว ประโยชน์ก็คือ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กับลำตัวให้มีความสัมพันธ์กัน
วัน
ประโยชน์ที่สามก็คือ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้มีความสัมพันธ์กับลำตัว
กลาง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  นี่
มัดเล็กให้มีความสัมพันธ์กับลำตัว
ทางนี้ กลางแขน
ฝึกทักษะการฟัง
กลางแขน
ดังๆ ฝึกทักษะการฟัง
กลางแล้ว
ไปทางขวาก่อนทุกครั้งจำไว้เลย ไปทางขวา อย่าหลังค่อมนะ ดังๆนับดังๆนับดังๆ
ต้อง
ทำตัวแข็งๆไว้
สาม สองสาม
หนึ่งสองสามนับด้วย หนึ่งสองสาม เอาไว้ข้างเอวลูก อ่าพอเคาะรัวๆหนูเอามือเก็บวางไว้ที่ขา
มือวางไว้ตรงไหนลูกตะวันไอ้ไม่ใช่ตะวันหนูชื่ออะไรนะหัวเข่าข้างไหนลูกหัวเข่าข้างไหนหนูสังเกตสิ
ธรรมนูญน้ำหวาน
ธรรมนูญน้ำหวานหัวเข่าข้างไหนคะ
ย้ายมือ
อ่า
ข้างไหน
หนู น้ำหวานหนูตื่นหรือยังคะ
น้ำหวาน ไม่ตื่นเห็นไหมล่ะ
น้ำหวาน อย่ายกลูกอันนี้ไม่ได้นี่โอ้โหอันนี้ไม่ได้แดงยกขาขึ้นมาเลยยกขาขึ้นมานี้เออยกสูงยกสูงโอ้โหทรงเก่งไว้อ่ามีทรงเก่งไว้ตึงมือเลยตึงมือตึงมือตึงมือ กระทืบไปแรงๆเลยหมายความอกไปเอาอกไปกระทืบเลยเออนี่ใครกระทืบเสียงดังไปก็กล้ามเนื้อแข็งแรง ตึงตึงมือตึง การจีบความจีบหงายทางนาฏศิลป์ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กใช้งานได้อย่างสัมพันธ์กันกล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะจีบหงายจีบคว่ำนับสิบปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่
เนี่ย
ห้า
หักข้อมือลงไป
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จีบหงายนับสิบปฏิบัติ
หนึ่งสอง
หักข้อมือเข้าหาตัว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ